One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ คุณอขอ
สวัสดีครับ เช้าๆอย่างเนี้ยมาดื่มน้ำเสาวรสกันนะครับ คุณประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับ มันช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับ เนี่ยครับ ช่วยชะลอวัยนะครับ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยปรับสมดุลของร่างกายให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยให้สติปัญญาจิตใจร่าเริงแจ่มใส ช่วยให้หลับสบายมากยิ่งขึ้น นอนหลับสบาย มีวิตามิน B2 ช่วยบำรุงผิวพรรณเส้นผมอีกต่างหาก ช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรง แก้ความดันสูงก็ได้ น้ำเสาวรสนี่แหละครับ ประโยชน์ของมันสรรพคุณของมันมากมายที่จะกล่าวน้ำสีเหลืองๆอยู่ในขวดนี้ครับ มาลองดื่มกันดูนะครับ นี่ครับ1แก้วสำหรับเช้าๆ โอ้ย โอ้โหสุดยอด สุดยอด ถึงกับน้ำตาแตกอะครับ โอ้มันสุดยอดจริงๆ มันเปรี้ยวความเปรี้ยวของมันช่วยให้ร่างกายสดชื่นขออีกหน่อย โอ้ยโอ้ยสวรรค์ลำไรครับเนี่ยโอ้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 ยขออีกหน่อย รสชาติของมันเปรี้ยวสุดๆครับ สุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆครับโอ้โห น้ำตาคลอครับเนี่ย โอ้ยขออนุญาตครับโอ้ย เนี่ยครับความเปรี้ยวของมัน มีคุณประโยชน์มากมีวิตามิน B นะครับสุดยอดจริงๆครับทำให้ร่างกายสดชื่นมากๆครับสดชื่นจริงๆครับสุดยอดสุดยอดครับ เอาหมดแก้วครับโอ้ย เนี่ยครับ ขวดเล็กๆขวดเนี้ยครับน้ำเสาวรสครับ ประโยชน์มากมายสุดยอดจริงๆ เปรี้ยวครับเปรี้ยวความเปรี้ยวของมันมีประโยชน์มีวิตามินซีมีเบต้าแคโรทีนครับนี่แหละครับ คุณประโยชน์โภชนาการของมันเนี่ยนะครับ ให้พลังงานครับ ให้คาร์โบไฮเดรต มีน้ำตาลด้วย มีเส้นใยนะครับ มีเส้นใยด้วย มีไขมัน มีโปรตีนอ๋อมีโปรตีนด้วยนะครับ ขวดเนี้ยครับ มีโปรตีนด้วย มีวิตามิน A เบต้าแคโรทีนสูงมากๆครับ วิตามิน B2 B3 B6 B9 โคลีน วิตามิน C ครับ วิตามิน K ก็มี ธาตุแคลเซียมบำรุงกระดูกและฟัน ธาตุเหล็ก มีธาตุแมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม โซเดียม สังกะสีเนี่ยครับ ปรับสมดุลของร่างกาย บำรุงร่างกาย สมอง จิตใจร่าเริง แจ่มใส แข็งแรงครับ เนี่ยครับ พอดื่มเข้าไปแล้วร่างกายกระปรี้กระเปร่ามีความสดชื่น สดชื่นมากๆ สดชื่นจริงๆ สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดมากๆเลยครับสำหรับน้ำเสาวรสไปหาดื่มครับ เยี่ยม เยี่ยม โอ้โห เอาไป3เยี่ยมเลยครับ คุณสรรพคุณเนี่ยบอกไม่ถูก น้ำลายนี่เต็มปากน้ำตาคอเบ้าครับ
หลังจากดูคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้คุณหอนะครับ กดติดตาม แชร์ ถูกใจกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ